สวัสดีครับ ผมแสบเองครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลานะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้ GAB 2001 นะครับคือมีพี่จากทางบ้านถามเข้ามาว่าวิธีการตั้งวันที่เวลาปฏิทินตั้งอย่างไรนะครับก็จะแนะนำให้ทีเดียวเลยนะครับตั้งแต่การตั้งเวลาการใช้งานปุ่มต่างๆจะได้เอาไปใช้อย่างง่ายดายนะครับโอเคก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำให้รู้จักกับโมเดล GAB 2001 ก่อนว่าเป็นโมเดลอะไรโมเดลนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดในปี 2022 นะครับแล้วก็จุดเด่นของโมเดล GAB 2001 เนี่ยคือหน้าปัดของเขาครับถ้าเพื่อนๆดูหน้าปัดดีๆหน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีความเบาๆเห็นไหม มันจะต่างกับรุ่น GA 2001 คือหน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้ใช้พลังงานแสงนะครับเวลาใช้พลังงานแสงเนี่ยมันจะเก็บพลังงานแสงรอบๆตัวเราเก็บเข้าไปในตัวเก็บประจุของนาฬิกาทำให้นาฬิกาตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็แต่ว่านาฬิกาตัวนี้ต้องบอกก่อนนะมันจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานนาฬิกาบ่อยๆเวลาใช้เสร็จก็ตั้งเอาไว้ให้โดนแสงอันนี้จะเหมาะมากเพราะว่าถ้ามันโดนแสงบ่อยๆนะครับนาฬิกาจะมีความเสถียรแล้วก็อายุงานการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของนาฬิการุ่นนี้นะครับถ้ามันหมดนะมันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 5-6 ปีเลยทีเดียวนะครับแบตก้อนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะราคามีตั้งแต่500 บาทจนถึง 1,000 บาทแล้วแต่ละร้านเลยแล้วแต่แต่ละร้านเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ในห้างหรืออยู่นอกห้างราคาก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับและจุดเด่นที่2นอกจากการที่หน้าปัดนาฬิการุ่นนี้ใช้พลังงานแสงแล้วจุดเด่นข้อที่2คือนาฬิกาตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยทำให้เวลามันตรงนะครับทำให้เวลามันตรงตลอดเวลานี่คือจุดเด่นของเขาและจุดเด่นข้อที่3สำหรับนาฬิการุ่น GAB 2001 คือไฟครับไฟสวยมากให้ดูไฟก่อน นี่ไฟมันจะเป็นแบบ Double LED Light แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับก็จะมีความสว่างนี่คือจุดเด่นของนาฬิการุ่น GAB 2001 นะครับนี่คือข้อมูลพื้นฐานก่อนนะโอเคคราวนี้เรามาดูวิธีการตั้งเวลาก่อนถึงวิธีการตั้งเวลาอยากจะแนะนำวิธีการใช้งานปุ่มก่อนว่าแต่ละปุ่มนั้นทำงานอย่างไรนะครับขอเริ่มจากปุ่มแรกปุ่มซ้ายบนนะครับปุ่มซ้ายบนตรงนี้ปุ่มซ้ายบนตรงนี้นะครับถ้าเรากด1ครั้งเดี๋ยวผมขอซูมเอาไปเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจเอาละมาดูกัน นี่ครับพอซูมไปใกล้มันก็จะเป็นแบบนี้สังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับในส่วนของหน้าจอดิจิตอลด้านล่างนะ ถ้ากดตอนนี้มันแสดงในส่วนของวินาทีแล้วก็ในส่วนของวันในสัปดาห์นี่คือวันในสัปดาห์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกกันด้วยว่าวันในสัปดาห์เนี่ยมันตั้งไม่ได้นะมันจะต้องตั้งอย่างไรให้ตรงเดี๋ยวจะสอนให้อีกทีหนึ่งนะครับ วินาทีวันในสัปดาห์และถ้าเรากดปุ่มซ้ายบน1ครั้ง มันก็จะเข้าสู่ในส่วนของวินาทีและชั่วโมงนาทีเห็นไหมครับ P71 นี่คือเวลาหลังเที่ยงของเลข7นะครับก็คือเวลา 19 นาฬิกานั่นเองนะครับ11คือนาทีมันสามารถเปลี่ยนได้นะกดปุ่มซ้ายบนอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเข้าไปในส่วนของถ้ามีจุด1จุดแบบนี้นะครับจำเอาไว้นะนี่สำคัญมากถ้ามีจุด1จุดคือการแสดงในส่วนของปฏิทินนั่นเองนะครับเดือน9วันที่26นะครับข้างบนก็จะเป็นวินาทีเหมือนเดิมเอาละกดปุ่มซ้ายบนอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะกลับมาที่เดิมคือในส่วนของวินาทีแล้วก็วันในสัปดาห์นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ปุ่มซ้ายบน ถ้าเรากดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ราวๆประมาณ 3-4 วินาที มันก็จะเข้าสู่ในส่วนของการตั้งค่าเวลา และต่อมาครับปุ่มซ้ายบนเนี่ย ถ้าเรากดค้างไว้ 7-8 วินาที มันจะเข้าสู่การตั้งค่าของเข็มสั้น เข็มยาวและเข็มเล็กด้านใน ซึ่งตรงนี้2อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าทำอย่างไรนะครับ ก็เป็นการแนะนำปุ่มก่อน ต่อมาปุ่มซ้ายล่าง ปุ่มซ้ายล่างนี้นะครับ จะมีหน้าที่ในการไปในแต่ละโหมดแต่ละโหมดของนาฬิกานะครับ กดให้ดูก่อนเลยนี่ครับ ถ้าเรากด1ครั้ง มันจะเข้าสู่ World Time นะครับกดอีก1ครั้ง จะเข้าสู่ Stopwatch นะครับ การจับเวลา กดอีก1ครั้ง มันก็จะเข้าสู่ TMR การนับเวลาถอยหลังนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างนี้1ครั้ง มันก็จะเข้าสู่ Alarm การตั้งปลุกนั่นเองนะครับซ้ายล่าง1ครั้ง มันก็จะเป็นในส่วนของ การกลับมาดูเวลาหน้าแรกนั่นเองนะครับ และรุ่นนี้มันมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะ คือฟังก์ชันที่ชื่อว่าการกลับสู่หน้าแรกด้วยการกดปุ่มซ้ายล่างค้างไว้ 2 วินาที เอาละมาดูกัน สมมุติว่าเราอยู่หน้าไหนไม่รู้ สมมตินาฬิกาของเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังดูเวลาอยู่หน้าไหน สมมตินะ โอ้ เข้าไม่ถูกแล้วทำยังไงดี กดปุ่มซ้ายล่างครับ ค้างไว้แล้วเราประมาณ 2-3 วินาที มันจะกลับเข้าสู่หน้าแรกทันทีนะครับ เอาละมาดูกัน 1 2 3ประมาณ 2 วินะครับ มันจะขึ้น เมื่อกี้เห็นไหมมันจะขึ้นคำว่าtime มันก็จะเด้งกลับมาเลย เอาใหม่นะ ดูใหม่นะ สมมุติว่าเราอยู่หน้าไหนไม่รู้นะครับ กดปุ่มซ้ายล่าง 2 วิ 1 2 นะครับ นี่มันกลับเข้าสู่หน้าแรก มันจะมีเสียงดังติ๊ดๆ และเข้าสู่หน้าแรกทันที และปุ่มซ้ายล่างเองนี้นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้นะ แล้วเราประมาณ 4-5 วินาทีนะครับ มันจะเข้าสู่การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือทันที ข้อดีของการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือคือ มันจะปรับเวลาให้ตรงกับโทรศัพท์มือถือโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานปุ่มซ้ายล่าง ต่อมามาดูปุ่มขวาบน ปุ่มขวาบนตรงนี้นะครับ จะมีหน้าที่ในการเปิดไฟแบบนี้ ไฟรุ่นนี้มันจะสว่างได้ 1.5 วินาทีและ 3 วินาที ตรงนี้มันอยู่ในการตั้งค่า เดี๋ยวสอนให้ดูอีกทีนึงนะครับ แต่รุ่นนี้บอกก่อนนะ ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ นี่ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะ กดค้างไว้ก็จะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ ไม่มีนะ ขอย้ำ GAB 2001 ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด โอเค ปุ่มขวาบนจะมีหน้าที่นี้นะครับ ปุ่มขวาล่าง ตอนนี้ปุ่มขวาล่างมันไม่สามารถทำงานได้เพราะอยู่หน้าแรกของนาฬิกา แต่ถ้าเราเข้าสู่การตั้งค่าเนี่ย ปุ่มขวาบนจะมีหน้าที่ในการลดตัวเลข ปุ่มขวาล่างจะมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าพอเข้าสู่การตั้งค่าแล้วเป็นอย่างไรนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการตั้งเวลาตั้งอย่างไรนะครับสำหรับ GAB 2001 วิธีการตั้งเวลานะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ก่อนที่เราจะตั้งเวลานั้น เราจะต้องอยู่หน้าแรกของนาฬิกาก่อนทุกครั้ง ดังนั้นขั้นตอนที่ 1 คือกดปุ่มซ้ายล่างค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาทีเพื่อเข้าสู่การดูเวลาหน้าแรกครับ โอเค 1 2ประมาณ 2 วิเพื่อเข้าสู่การดูเวลาหน้าแรก นี่คือขั้นตอนที่ 1 นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ให้กดปุ่ม adjust หรือปุ่มปรับเนี่ยค้างไว้ราวๆประมาณ 2-3 วินาที ขั้นตอนที่ 2 นะ 1 2 3อ่ะประมาณ 3 วินาทีนะครับ รุ่นนี้จะมีข้อดีคือเข็มเนี่ยมันจะวิ่งไปไม่ให้เรานะครับวิ่งไปหลบให้เราทำให้เราสามารถดูหน้าจอดิจิตอลได้อย่างง่ายดายนี่คือข้อดีของนาฬิการุ่นนี้เลย เดี๋ยวผมไปสอนอีกทีนึงนะครับว่าวิธีการหลบเข็มธรรมดาเนี่ยทำอย่างไรอ๋อสอนเลยดีกว่าเดี๋ยวออกก่อนนะอ๋อวิธีการตั้งเวลาเนี่ยเข้าปุ่มไหนออกปุ่มนั้นเมื่อกี้เราเข้าปุ่มซ้ายบนใช่ไหมก็กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก มันก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับขอออกมานิดนึงพอดีจะสอนวิธีการใช้งานอีกอย่างหนึ่งเกือบลืมไปแล้วนะครับถ้าเรากดปุ่มไฟค้างไว้แล้วกดปุ่มซ้ายล่างไฟนะไฟนี้นะขวาบนซ้ายล่าง มันจะมีเสียงดังติ๊ดครับแล้วมันจะเป็นการเลื่อนเข็มทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายนะครับโอเคกลับไปถูกการตั้งเวลาเหมือนเดิม กดค้างไว้3วิ1 2 3อ่ะ3วิเรียบร้อยละสิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับก็คือในส่วนของเมืองที่เราอาศัยอยู่นั่นเองเราอยู่เมืองไหนนะครับปกติถ้าเราซื้อนาฬิกาใหม่ๆมาใหม่ๆเลยนะมันจะขึ้นเป็น TOKY ก็คือโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับนี่คือเมืองหลวงประเทศญี่ปุ่นให้เรานะครับกดปุ่มขวาบนนะครับขวาบนเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะถึงประเทศไทยได้ง่ายมากมาดูกันว่ากดกี่ครั้ง 1 2 3อ่ะประมาณ3ครั้งนะครับมันจะขึ้น BKK แต่ถ้าของใครสมมุตินะของใครนะกดไปแล้วไม่เจอ BKK เนี่ยก็ให้กดปุ่มขวาบนไปเรื่อยๆเลยให้มาถึงคำว่า BKK หรือ Bangkok ประเทศไทยนะครับโอเค ขั้นตอนนี้นะครับสำคัญคือให้ไปที่ Bangkok ประเทศไทยด้วยการกดปุ่มขวาบนนะครับขั้นตอนต่อมากดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของ DST แล้วก็คำว่า Auto DST คือ Day Saving Time ประเทศไทยไม่มีใช้นะครับตรงนี้ให้เป็น Auto หรือ Off เท่านั้นนะครับ Off คือปิดนะเป็น Auto วิธีการเปลี่ยนเนี่ยให้กดปุ่มขวาล่างนี่คือ Auto นะครับถ้ากดปุ่มขวาล่าง มันก็จะเป็น Off เห็นไหมฮะกดปุ่มขวาล่างขวาล่างเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนการตั้งค่าถ้าเป็น On ก็คือเปิดตรงเนี้ยห้ามเปิดเด็ดขาดเลยถ้าเปิดนะครับเวลามันจะเร็วขึ้น1ชั่วโมงตรงนี้ให้เป็น Off เอาไว้หรือเป็น Auto เอาไว้ก็ได้นะครับสำคัญนะสรุปนะคือให้เป็น DST เนี่ยให้เป็น Auto หรือ Off เอาไว้นะครับโอเคต่อมากดปุ่มซ้ายล่าง1ครั้งครับ มันจะเข้าสู่ในการเปลี่ยนแปลงในส่วนของวินาทีทันทีตัวเลขวินาทีก็จะกระพริบตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้แก้ครับดังนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของ P5 เวลานี้เป็นเวลา5นาฬิกาหรือ17นาฬิกาP5 ก็คือ17นาฬิกานั่นแหละเวลานี้เป็นเวลา17นาฬิกาใช่หรือไม่ผมขอตั้งเวลาใหม่เลยนะผมขอสมมุติเวลานี้เป็นเวลา21นาฬิกา30นาทีแล้วกันจะได้กดให้เพื่อนๆดูว่ากดอย่างไรนะครับโอเคคราวนี้ P5 เนี่ยคือ17นาฬิกาใช่ไหมเราจะต้องบวกตัวเลขเข้าไปครับเป็น21นาฬิกาก็คือเลข9เนาะก็กดปุ่มขวาล่างนะครับขวาล่างจะมีหน้าที่ในการบวกตัวเลขเห็นไหมครับมันจะบวกตัวเลขไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมขวาบนจะมีหน้าที่ในการลบตัวเลขเห็นไหมครับนี่ลบตัวเลข เห็นไหมครับโอเคเรากดไปที่เลข9เลยครับ กดเข้าไปให้เป็น9เนาะ โอเคตอนนี้เลขชั่วโมงได้ตรงตามที่เราต้องการแล้วนะเพื่อนๆลองดูเพื่อนๆต้องการเลขไหนก็กดเข้าไปได้เลยครับนี่กดไปได้เลยนะครับขวาบนและขวาล่างนะครับขวาบนลบขวาล่างบวกนะครับหลังจากกดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตั้งเวลาตามที่ต้องการได้เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในหน่วยของนาทีนั่นเองนะครับ เลขของนาทีก็จะกระพริบ เห็นไหมเลข 9.2 จุดนาทีจุด2จุดเป็นการดูเวลานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา9นาฬิกา21นาฬิกา30นาทีก็กดปุ่มขวาล่างเลยครับ บวกเข้าไปเลยนะครับ ให้เป็น 30 ขวาล่างนี้จะมีหน้าที่ในการบวกตัวเลขนะครับ โอเค กดไปได้เลย ให้เป็น 30 นะ โอเค9นาฬิกา30นาทีถูกต้องแล้ว เหมือนเดิมนะ อย่างที่บอกนะ ขวาบนลบตัวเลข เห็นไหมลบนี่คือการลบตัวเลข ขวาล่างเพิ่มตัวเลขก็จะเป็นการเพิ่มตัวเลขนะครับ9:30ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในหน่วยของปีทันทีนะครับ ปีนี้ใช่ปี 2022 ใช่หรือไม่ ปรากฏว่าปีนี้เป็นปี 2022 ถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อน แต่ถ้าของใครผิดนะ ขวาบนลบตัวเลข ขวาล่างเพิ่มตัวเลขก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ผมไม่กดแล้วนะ กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเข้าสู่ 9.1.26 อย่างที่บอกครับ จุด1จุดแบบนี้คือในส่วนของปฏิทินนั่นเองนะครับ เดือนนี้ใช่เดือน 9 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้กดปุ่มซ้ายล่าง แต่ถ้าไม่ใช่ครับ ขวาบนลบ เห็นไหมลบตัวเลขนะครับ ขวาล่างบวกตัวเลขหรือเพิ่มตัวเลขเข้าไป อ่ะ เดือน 9 ถูกต้องแล้วนะ ถ้าใครไม่ถูกต้องเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยครับ ไม่เป็นไร นาฬิกา G-Shock เนี่ยไม่ใช่นาฬิกาที่เสียง่ายๆนะ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ มันก็จะเลื่อนไปในหน่วยของเลขปฏิทินทันทีเลยนะครับ วันนี้วันที่ 26 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่แล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อน แต่ถ้าไม่ใช่ครับ ขวาบนลบตัวเลข ขวาล่างเพิ่มตัวเลข ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยเหมือนกัน วิธีการตั้งนาฬิกา G-Shock เนี่ยบอกเลยตั้งง่ายมาก แต่ต้องทำอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ ต่อมากดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเป็นการดูเวลาละคราวนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า 12H หรือ 24H 12H คือการดูเวลาเป็นแบบ 12 ชั่วโมง เลขที่แสดงเนี่ยจะมีตั้งแต่เลข0นะครับจนถึงเลข 11 หรือเลข 12 ตอนเที่ยงก็จะเป็นเลข 12 อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันจะเป็นการดูเวลาที่ไม่ค่อยชัดเจนเนาะ ให้ตั้งเป็น 24 ดีกว่า เราสามารถตั้งได้ด้วยการกดปุ่มขวาล่างตรงนี้ 1 ครั้ง มันจะเปลี่ยนเป็น 24 ทันทีนะครับ นี่จะเป็นการดูเวลาแบบ 24 ชั่วโมงละ จะแสดงเวลาตั้งแต่เลข 0 จนถึงเลข 24 เลยนะครับ นี่ให้ตั้งเป็น 24 เอาไว้ มันจะดูเวลาได้ง่ายกว่านะครับ ขวาล่างเนี่ยมีหน้าที่ในการเปลี่ยนนะ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างไปเลื่อนครับ มันจะเลื่อนไปในส่วนของ m.dd อย่างที่ผมบอกครับ ถ้ามีจุด 1 จุดเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าเรากำลังดูในส่วนของปฏิทินอยู่ M ย่อมาจากคำว่า month ก็คือแปลว่าเดือนนะครับ dd ก็คือ day นั่นเองนะครับ เดือนแล้วก็วันที่ เรามีหน้าที่ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนถนัดดูแบบไหนนะ ปุ่มขวาล่างเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยน ของไทยอ่ะเราจะดูเวลาเป็นแบบนี้ วันขึ้นก่อนแล้วตามด้วยเดือนนั่นเองนะครับ ของไทยชอบดูแบบนี้ วันและเดือน แต่ผมอ่ะใช้ G-Shock จนชิน ผมจะดูแบบนี้ครับ กดขวาล่าง เดือนขึ้นก่อนแล้วก็วันที่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนอยากจะตั้งแบบไหนนะ ก็สามารถตั้งไปได้เลยนะครับ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ คราวนี้ ENG ตรงนี้ Eng ก็คือในส่วนของเมนู มันจะเป็นการแสดงภาษาในส่วนของปฏิทินนั่นเองนะครับ รุ่นนี้มันสามารถแสดงได้ราวๆประมาณ 6 ภาษาตั้งแต่ภาษาอังกฤษนะครับ กดปุ่มขวาล่างจะมีหน้าที่การเปลี่ยนนะครับ ภาษาสเปนเห็นไหมมันจะสามารถกดเลือกได้เลย ภาษาฝรั่งเศสนะครับ มันสามารถกดได้เลยนะครับ ภาษาดัช อิตาลี แล้วก็รู้สึกจะเป็นรัสเซียนะครับ โอเค ตรงนี้ให้เป็น eng นะ eng eng ทุกคนให้เป็น eng ไว้นะครับสำคัญมากนะครับ อย่าไปเปลี่ยนภาษาอื่นนะ เดี๋ยววันในสัปดาห์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเพี้ยนไปนะครับ โอเค ตั้งเป็น eng เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ ตรงนี้มันจะเข้าสู่ในส่วนของ key นะครับก็คือในส่วนของ เสียงปุ่มนั่นเอง เราต้องการให้มีเสียงปุ่มใช่หรือไม่นะครับ ถ้าต้องการก็ให้เป็น key ไว้ แต่ถ้าไม่ต้องการนะครับ ให้กดปุ่มขวาล่างเพื่อเปลี่ยน เห็นไหมเปลี่ยนเป็น mute mute ก็คือการปิดเสียงนั่นเองนะครับ กดปุ่มขวาล่างเพื่อเปลี่ยนนะครับ ขวาล่างจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยน ต่อมากดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ light แล้วว่า เราต้องการให้ไฟเนี่ยเรืองแสงนานกี่วินาทีนะครับ มันสามารถตั้งได้ตั้งแต่ LT1 จนถึง LT3 นะครับ LT1 ก็คือไฟสว่างนาน 1.5 วินาที LT3 คือไฟสว่างนาน 3 วินาที ก็ให้เป็น LT3 เอาไว้นะ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ คราวนี้มันจะเข้าสู่ RCVD นะครับ RCVD ตรงนี้สำคัญมากคือ ถ้าใครยังไม่ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนค่าตรงนี้ได้นะครับ ถ้ายังไม่สามารถเห็นไหมของผมกดไม่ได้เลย เพราะผมยังไม่ทำการเชื่อมต่อกับมือถือทีนะครับ เพื่อนๆจะต้องเอานาฬิกาเนี่ยไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านแอปของ Casio ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ RCVD ได้ RCVD คือการรับสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือทุกๆประมาณ 3-4 ชั่วโมงทำให้นาฬิกานะครับมีความเที่ยงตรงแม่นยำนั่นเองนะครับ ย้ำนะ ถ้าใครยังไม่เชื่อมต่อมันจะไม่สามารถกดได้นะครับ เหมือนเครื่องนี้ไม่สามารถกดได้ แต่ถ้าใครเชื่อมต่อแล้วสามารถกดด้านล่างได้ให้เป็น on หรือ off ก็ได้ ตรงนี้แนะนำให้เป็น on เอาไว้ดีกว่านะครับ จะได้แบบเวลาที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ย มันจะได้แบบปรับเวลาโดยอัตโนมัติทำให้นาฬิกาตัวนี้มีความเที่ยงตรงและแม่นยำนั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ เข้าใจแล้วนะตรงนี้นะ RCVD นะ โอเค ก็จะเข้าสู่ PS on PS คือ Power Saving On นั่นเองนะครับ เป็นการเปิดระบบประหยัดพลังงาน ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ครับ กดปุ่มขวาล่าง จะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนนะครับ Power Saving Off ก็คือปิดนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เป็น on ดีกว่า พอเป็น on เนี่ย เวลาที่เราปิดไฟ เวลาที่เราแบบไม่ใช้นาฬิกาแล้ว นาฬิกาจะประหยัดแบตเตอรี่โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็ให้เป็น on เอาไว้เนาะ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะกลับเข้าสู่เมืองหลวงทันทีเห็นไหมมันกลับมาสู่เมืองหลวงแล้ว กลับมาที่เดิมแล้วนะครับ นี่คือตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่ขออธิบายเพิ่มเติม เดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้นะ เพื่อนๆสังเกตไหมตั้งแต่สอนการตั้งเวลามาเนี่ย มันไม่มีการ ให้ตั้งวันในสัปดาห์เลยแม้แต่อันเดียวเลย ไม่มีอันไหนเลยที่แบบตั้งวันในสัปดาห์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่มีเลยนะครับ keyword สำคัญนะครับ ใจความสำคัญก็คือ เราจะต้องตั้งส่วนนี้ให้ตรงก่อน เอาละมาดูกัน ก็คือในส่วนของ ปีนะครับ เราจะต้องตั้งปีให้ตรง หลายๆคนไปตกตรงนี้แหละ ตั้งปีผิดวันที่ก็เลยเพี้ยนนั่นเองนะครับ ปีต้องตรง เดือนต้องตรง วันที่ต้องตรง พอทั้ง 3 อย่างนี้ตรงแล้วนะครับ วันในสัปดาห์ก็จะตรงทันที นะครับ โอเค เอาเป็นว่าผมได้สอนตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อันนี้กลับที่เดิมก่อน โอเค ไปที่ BKK ละ เข้าปุ่มไหนออกปุ่มนั้นครับ กดปุ่มซ้ายบนเพื่อจบการตั้งค่า นี่คือการตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เป็นไง การตั้งเวลาไม่ยากเลยใช่ไหม วันนี้สอนวิธีการตั้งเข็มของนาฬิการุ่นนี้ด้วย เผื่อว่าใครที่เข็มเพี้ยนหรือต้องการเช็คว่า เอ๊ะ เข็มนาฬิกาของเราเพี้ยนหรือเปล่า ก็สามารถเช็คได้เช่นกันนะครับ วิธีการเช็คในส่วนของเข็มนั้นไม่ยากครับ กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ ค้างไว้ราวๆประมาณ 5-6 วินาทีจะเข้าสู่การตั้งค่าเข็มทันทีครับ กดค้างไว้เลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 วินะครับ มันจะขึ้นคำว่า headset แล้วก็มีคำว่า sub sub ตรงนี้ก็คือในส่วนของเข็มด้านในตรงนี้นะครับ เอาละให้ดูเข็มด้านในตรงนี้แป๊บหนึ่ง เข็มด้านในส่วนนี้นะครับจำเอาไว้นะจำไว้เลยนะนี่สำคัญมาก เข็มด้านในส่วนนี้ ถ้าเข็มมันตรง มันจะต้องชี้ไปที่เลข 3 นาฬิกา หรือตรงนี้มันต้องชี้อย่างนี้เลย แบบแนวขวางแบบนี้เลย แล้วต้องตรงแบบนี้เลย นี่คือเข็มที่ตรงนะครับ เพื่อนๆลองปรับดูของใครไม่ตรง สมมติของผมไม่ตรงแล้วกัน ผมสามารถปรับได้ด้วยการกดปุ่มขวาบน หรือขวาล่าง มันสามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมมันสามารถเลื่อนได้จำไว้นะ เข็มซับเนี่ยจะต้องชี้ที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ชี้ที่ประมาณ 3 นาฬิกา เพื่อนๆเช็คเลยครับของเพื่อนๆตรงไหม ถ้าเข็มนี้ตรงแล้วนะ เราจะไปแก้กันในส่วนของเข็มสั้นเข็มยาวกันอีกทีหนึ่งโอเค เพื่อนๆเช็คแล้วเนาะว่าเข็มตรง คราวนี้ให้กดปุ่มขวาล่าง เอาโทษทีซ้ายล่างตรงนี้ปุ่มโหมดนะครับ1ครั้ง มันจะเข้าสู่การแก้เข็มละ คราวนี้แก้เข็มสั้นเข็มยาวละ มาดูกัน ตำแหน่งเข็มที่ถูกต้องนะครับ มันจะต้องเข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยจะต้องชี้ที่เลข 12 ทั้งหมด นี่คือเข็มที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าของใครไม่ถูกต้อง เราสามารถกดปุ่มขวาบนหรือขวาล่างเพื่อเลื่อนได้ นี่ครับ จะเลื่อนถอยหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วปล่อยค้างไว้นะครับ ให้มันกลับไปที่เลข 12 เหมือนเดิมก็ได้ หรือกดปุ่มขวาล่างตรงนี้ นะครับ ขวาล่างเนี่ยจะทำให้เข็มเนี่ยวิ่งตามเข็มนาฬิกา เห็นไหมครับ นี่พอใกล้ๆแล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็กดไปทีละครั้งเลย ให้ตรงกับเลข 12 นะครับ อ่ะ เลยละ พอเลยเสร็จก็กดปุ่มขวาบน ขวาบนจะมีหน้าที่ในการให้เข็มเนี่ยวิ่งทวนเข็มนาฬิกานะ อ่ะ เป็นการเปลี่ยนตำแหน่ง โอเค ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆให้ทุกคนนะสำคัญนะ ย้ำนะครับ เข็มซับจะต้องชี้ไปที่เลข 3 เข็มสั้นเข็มยาวจะต้องชี้ไปที่เลข 0.00 น.นะครับ นี่คือการตั้งเข็มหรือการเช็คเข็มแล้วว่าเข็มของเราตรงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เข็มทุกเข็มได้ตรงเรียบร้อยละ ก็ให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก นี่แล้วก็เป็นการตั้งในส่วนของเข็มสั้นเข็มยาวแล้วก็เข็มในวงด้านในนะครับ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตรงเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ รอแป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็ต้องรอให้เข็มมันหยุดก่อนเนาะ สักครู่ โอเคนะครับ เราจะมาดูเวลากัน กดปุ่มซ้ายบน เวลานี้เป็นเวลา 21:39 น.ถูกต้องนะครับก็การตั้งในส่วนของเข็มสั้นเข็มยาวก็ถูกต้องเรียบร้อยแล้วการตั้งในส่วนของชั่วโมงนาทีก็ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็วันนี้ขอแนะนำไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับผมคิดว่าผมได้แนะนำให้ครบทุกขั้นตอนแล้วนะดังนั้นอยากให้เพื่อนๆนะครับค่อยๆดูไปพวกนี้ตั้งไม่ยากครับแล้วก็วิธีการตั้งเนี่ยจะเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับเพียงแต่ว่าหน้าตามันอาจจะไม่เหมือนกันแต่วิธีการตั้งเนี่ยบอกเลยครับว่ามีความคล้ายคลึงกันแล้วก็ง่ายมากๆนะครับถ้าท่านใดนะครับยังมีคำถามก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะฝากให้ทำรุ่นไหนถ้าเกิดผมมีรุ่นนั้นนะผมจะมาทำให้ทันทีเหมือนรุ่นนี้พอดีผมมีอยู่ในมือพอดีผมก็เลยมาทำให้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ ใจเย็นๆนะเดี๋ยวก็จะตั้งได้เองนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ